ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิปนะครับ วันนี้เป็น EP นะครับผมนะ ผมจะมารีวิวมือถือ เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ จะเป็นการรีวิว MyTurn นะครับผมเล่มใหม่นะครับ เล่ม volume ที่ 14 นะครับผมนะ แต่ว่าอย่างที่รู้ไปในคลิปที่แล้วคือ MyTurn ในเล่มหลังๆ จะออกเป็น e-book นะครับผมนะ e-book คืออะไร e-book ก็คือ Electronic Book นั่นเองคือหนังสือที่อ่านออนไลน์นั่นเองนะครับผมและ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้ หลังจากช่วงที่เป็นเล่ม 13 มานะครับเขาจะเปิดให้อ่านฟรีนะครับผมเป็นยังไงอ่านฟรีนะครับมาดูกันเลยดีกว่าโอเคนี่ครับผมก็ยืมมือถือพ่อผมมาถ่ายเลยนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวภาพมันจะอาจจะมืดลงนิดนึงนะครับนะ ผมอ่านผ่านแอปนี้เลยนะผม KK Card Info นั่นเองนะครับนะ โอเคค้างโอเคเอาใหม่ แบบนึงนะนี่ครับผมก็ ทำการโหลดมาแล้วนี่แหละนะครับเมื่อกี้เปิดค้างไว้ครับก็คือเว็บนี้แอปนี้เลย KK Card Info นะครับก็ข้างในก็จะบอกการ์ดมีวิดีโอนู่นนี่ต่างๆแต่ที่เราจะมาคือ e-book ครับ e-book ก็อย่างที่บอกไปครับมันจะมีเล่ม 13 กับเล่ม 14ขออภัยถ้าบอกเลขตอนเลขเล่ม 14 นะครับ เล่ม 14 นี่นะเพิ่งออกใหม่นะครับคือถ้าเราจะ read now ก็ได้คืออ่านตอนนี้เลยหรือเราจะซื้อก็ได้นะครับถ้าซื้อก็จะได้ promo นะครับในเล่มนี้จะแถม promo อะไรบ้างจะเป็นของ Deleter นะครับเป็นตัวช่วย search ของ Deleter กับอีกตัวหนึ่งจะเป็นของ Royal Paladin นะครับผมโอเคแต่เราอยากมารีวิว ข้างในแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวผมขอนะครับ list now เลย โอเคนะครับผมก็ข้างในจะเป็นหนังสือนะครับหน้าปกก็จะเป็นโคโนเจสนะครับนะกับโคโนพระเอกตัวใหม่ของเรานั่นเองในภาค G นะครับจากที่น้องๆหลายๆคนได้ดูไป โอเคผมก็ขอเลื่อนมันผ่านเนาะใครอยากอ่านก็น่าจะหาโหลดอ่านเอาได้นะครับอันนี้มาแค่รีวิวเฉยๆว่าหาอ่านได้ยังไงก็หลักๆในเล่มนี้จะเป็นเรื่องของ Style Generation นะครับผมนะแล้วก็จะรูปแบบการ stride นะครับสนาม stride คืออะไรนะครับผม นะครับ G Assist คืออะไรนะครับนะคำถามตอบต่างๆนะครับ นะแล้วก็จะแนะนำการ์ดชุดใหม่ clan ใหม่ที่กำลังจะออกก็คือ Gear Chronicle นั่นเองที่พี่รีวิวไปแล้วนะครับในทำ spoil ไปแล้วนะครับในช่องของเรานั่นเองนะครับผมนะ โอเคก็ ลองดูกันแล้วกันครับวันนี้เป็นรีวิว ทั้ง หนังสือเล่มใหม่แบบคร่าวๆด้วยแล้วก็จะมีของญี่ปุ่นนะครับอันนี้เป็นของญี่ปุ่นที่เพิ่งออกนะครับเป็น Shadow ไม่ใช่ Shadow Genesis นะครับของภาค G นะครับG ของญี่ปุ่นนะจ๊ะ นะ ที่เพิ่งออกด้วยนะครับก็จะมี ให้อ่านกันด้วยนะครับแล้วก็มีแคนอื่นๆนะครับก็ลองโหลดมาแล้วลองเปิดอ่านกันได้ครับแล้วจะมีการ์ดอื่นๆอีกมากมายนะครับทั้ง Buddy Fight นะครับผมนะ Battle Spirit นะครับผม นะก็ลองหาอ่านมาดูครับนะมันจะมาบอกแค่นี้แหละนะครับรีวิวนะครับนะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เล่ม15นะครับมีข่าวว่าจะออกแล้วในช่วง เดือนที่มีงานแข่งเดือนคือเดือนตุลานี่แหละนะครับช่วงกลางเดือนนี้เลยยังไงก็เราติดตามแล้วกันนะพี่มีอีกเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วกันนะครับจะมาให้ดูอีกแน่นอนนะผมโอเคอย่างเช่นเคยครับถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe นะครับแล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel นะครับจะมีคลิปรีวิวดีๆอย่างให้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอขอบคุณอย่างเช่นเคยร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้น5ผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่นะครับผมในคลิป EP ต่อไปนะวันนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับนะผมมารีวิวแค่หนังสือ MyTurn แหละมาบอกน้องๆว่ามันมีให้อ่านเหมือนกันถ้าอยากอ่านนะครับผมโอเคไปแล้วผมสวัสดีครับ